กระตุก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  ครับผมเจอกันอีกแล้วครับผม ก็ตามคำเรียกร้องครับคำเรียกร้องของหัวใจผมนะครับ รอบที่แล้วเรามานครนายก เรามากันแค่
อยู่มานานนะมัน
แป๊บเดียวนะครับผม ก็เลยถือโอกาสวันนี้ก็ ตั้งใจมา พักค้างคืน1คืนครับผมก็ มาที่เดิมนะครับวันนี้แวะมา ร้านกาแฟร้านแรกครับผมแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยว เข้าที่พักครับผมโอเค
ขอตรงนี้
เอ้าเฮ้ยนี่เราจะเข้าที่พัก
เออก็ใช่
อ๋อ
มันอยู่ใกล้แก่งที่เราจะพักตรงนั้นตอนนั้น ที่ว่าเราไปจองว่า ที่จะทานที่จะตรงด้วย
ก็ ถึงที่ที่สองแล้วครับผมตอนแรกว่าจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ดีๆแฟนก็เปลี่ยนใจก็จะเข้ามาที่พักก่อนมาเก็บของก่อน แล้วค่อยออกไปหาอะไรกินทีเดียวครับผมก็ วันนี้นะครับผมเรามาที่ นครนายกใช่ไหมครับเรามาพักกันที่บ้านใกล้แก่ง นะครับผม ใกล้แก่งจริงๆครับแก่งอยู่ข้างหน้าเลย ที่พักก็อยู่ข้างๆ ที่พักเราจะอยู่ ซ้ายมือนะครับถ้าหันหน้ามาทางแก่ง โอเคครับ วิวดีมากเลยที่พัก รอบนี้ตัดสินใจ มาพักแค่1 คืนก่อนครับลองดูก่อน แต่พอเห็นแล้ว เดี๋ยวต้องมาซ้ำครับ <laughs> ต้องมา2 คืนแล้วก็ ใกล้ๆกันมี ร้านข้าวด้วยครับผมเห็นคนนั่งกินกันพอสมควรเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องพักกันครับ บรรยากาศห้องพักก็จะประมาณนี้ครับผมก็ บรรยากาศดีมากครับ นอนตื่นเช้ามาเปิด เห็นแก่งอยู่ข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวต้องไปเล่นน้ำหน่อยถ้าฝนไม่ตกหนักๆนะ โอเคครับคุ้มค่ามากเลยครับก็ราคาที่พักถ้าบ้านหลังนี้มันคืนละเท่าไหร่นะครับ ถ้าตัวเอง ก็ราคาที่พักนะครับผมคืนละ 2,000 บาทก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับถ้าเทียบกับ วิวที่ได้รับนะโอเคสวยงามมาก <laughs> ก็เดี๋ยวคงจัดเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วก็ ค่อยดูว่าจะออกไปหาอะไรกินกันดี ออกมาขนของครับ รู้สึก ดีใจมากเลยที่ เอารถเข็นสุดที่รักของตัวเองมาด้วย <laughs> ได้ใช้ประโยชน์ครับ ไม่งั้นนะสายแบกอย่างผมนี่ เดินยกของกัน เพลินเลย <laughs> ถ้าไม่ได้รถอันนี้นี่ผมแย่เลย <laughs> ของเยอะเหมือนเดิมครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เรามีรถ สวัสดีครับ
ส่วนโอเคก็
ก็ ออกมากินข้าวแล้วครับ ก็สรุปก็มาร้านที่แฟนเขาดูไว้ครับ ครัวชมจันทร์ครับผมก็น่าจะเป็นร้านชื่อดังแถวนี้นะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านปราการชลครับผมแต่ว่าวันนี้วันธรรมดาครับก็อย่างที่เห็นเลยที่เดินมาเมื่อกี้ ก็ คนโล่งเลยครับคนแทบไม่มีเลย มีอยู่โต๊ะ2โต๊ะนะครับผม แล้วก็ สั่งกับข้าวก็เหมือนเดิมครับ 2-3 อย่างกินกัน2คนไม่เน้นกินเยอะนะครับเดี๋ยว เรื่องรสชาติแต่เรื่องราคาก็ ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเอ้ย รสชาติต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ราคาดูแล้วเมื่อกี้ก็กลางๆครับผมไม่ถูกไม่แพงครับผมอย่างปลาช่อนลุยสวนก็300ก็ราคามาตรฐานร้านค้าทั่วไปนะครับส่วนเรื่องรสชาติเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่เฮ้ยปลาช่อนนี่หว่า ใช่ไหม ก็ ตอนนี้ฝนตกครับตอนนี้ก็ ถ้ากินข้าวเสร็จก็ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไรต่อ อาจจะกลับห้องเลยก็ได้น่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วเนาะใช่ไหมฝนตก เราค่อยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าหน่อย เผื่อจะได้
แล้วก็ไปวัด
ใช่ใช่ก็ไปวัดก็ดีไปวัดแล้วก็ ไปเที่ยว ก็ที่เที่ยวเยอะครับที่นี่ พวกเขื่อนขุนด่านแล้วก็อีกเขื่อนหนึ่งอะไรนะที่อยู่
น้ำตก
ที่ตัวบอกอะที่เขื่อนอะไรอะที่จะไปอะ
ก็มี เขื่อนไม่ใช่เขื่อนเขาช่องลม
ไม่ใช่เขาช่องลมอีกเขื่อนหนึ่งอะ
ไม่ได้เป็นเขื่อนนะอ่างเก็บน้้ำ
อ่างเก็บนำอ่างเก็บน้ำอะไร
ห้วยปรือก็มีแล้วก็เก็บน้ำทรายทอง
เออ อ่างเก็บน้ำห้วยปืออะไรพวกนี้แล้วก็น้ำตกก็ดังๆที่เรารู้จักกันดีก็น้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้ใช่ไหม
อืม
ที่เที่ยวเยอะครับที่นี่ เลือกเลยว่าจะเที่ยวอะไรกิจกรรมก็เยอะจะไป ล่องแก่งก็ได้ ไปขับรถ ATV ก็ได้ จริงอยากไปล่องแก่งแต่ฝนตกอ่ะ เดี๋ยวดูครับค่อยว่าดูกันว่าจะทำอะไรกันดีพรุ่งนี้ กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว อันนี้อะไร
มันปลา
อันนี้ต้มยำโป๊แตก แล้วก็อันนี้
ไข่ปู
ส้มตำไข่ปู เดี๋ยวลองชิมส้มตำก่อนเลยครับ ไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะขอเลย ไม่เอาพริกได้ไหมเนี่ย เปรี้ยวหวานเผ็ดด้วย แซ่บ ทะเลเหรอ
รวมมิตรนะ
อันนี้โป๊แตกครับ อืม แซ่บดิ แต่รอปลาช่อนลุยสวน
มาแล้ว เออตัวใหญ่
อืม ตัวใหญ่จัด สวัสดีครับขอบคุณครับ อืม
ไปข้างใน
อืม วันนี้ปลาช่อนลุยสวนครับ ปกติจะกินแต่ปลากระพงทอดน้ำปลา วันนี้เปลี่ยนเมนูบ้าง มาไหม ไปลองชิมดูก่อน
หรอ
ชิมน้ำมาก่อน
ท่าน
นานๆจะกินที
น่าจะของขึ้นชื่อที่นี่
เฮ้ย อร่อย ดูเนื้อปลาช่อนนี่
อืม
อร่อยทุกเมนูที่สั่งมาครับ ก็เหมือนเดิมครับ กินข้าวกันก่อน
น้องชาย
มาเที่ยวหน้าฝนครับมันก็เย็นสบายดีครับ แต่คุณก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับผม ฝนตก หนักมากครับนครนายกตอนนี้ โอ้โห อย่างดีครับว่าได้ออกไปกินข้าวกันมาแล้ว แต่แผนที่อยากจะทำอย่างอื่นนี่เงียบกริบเลย <laughs> อดทำเลยครับ ว่าจะไปล่องแก่งจะไป ไอ้นะขับรถ ATV เหรอ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะทำทันหรือเปล่าอันนี้ฝนตกหนักมากก็ต้องเข้าที่พักแล้วครับ โอเคครับผม มันเข้าไปนอนเล่นมือถือเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่ครับ มีอาหารเช้าด้วยนะครับผมเรามาดูอาหารเช้ากัน
กาแฟเหรอ
อืม
น่ากาแฟ
ได้
ตัวเริ่มเลย
อะไร อะไรตัวเบอเริ่ม
โอ้
ดูแล้วน่าจะเป็นข้าวต้ม อุ้ย มีกาแฟด้วยครับ สบายแล้ว ขนมปังปิ้งมีกาแฟแล้วก็ข้าวต้ม รอดแล้วครับเช้านี้ กินโจ๊กครับผม
คนละสีเพราะว่าใส่พริกเผ็ด
รสชาติดีครับไม่ต้องปรุงเลยครับ กินข้าวก่อนครับ กลับแล้วครับผมเดี๋ยว ไปวัดกันไม่รู้จะไปวัดไหนเดี๋ยวรอแฟนบอก ขึ้น
เอาน้ำไหมคะน้ำข้น
พาเดินหาจระเข้ครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่เขาว่ามีอยู่ในนี้นะ ก็ มาวัดลำบัวลอยนะครับผม ก็มีไหว้พระข้างในแล้วก็มีอาบน้ำให้ จระเข้2ตัวนะครับผมแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะครับเพราะว่า คนเยอะข้างในเกรงใจเขาเดี๋ยวไปติดหน้าเขาแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยว ดูกันต่อว่าจะไปไหนกันต่อดี ไหว้พระเสร็จแล้วอาจจะไปหาข้าวกินไม่ก็ไปคาเฟ่ ตายเลย
ชื่อปีใหม่ เห็นน้องแล้วเสี่ยงโชคได้นะคะ ให้เป็นรางวัลเลย
เขามี
ตัวเดียว
คนเดียวใช่ไหมครับ ครับ
น้องตัวเดียวอายุ 11
นอนขึ้นทั้งวันเลย
อืม
ขึ้นมาเตรียมรอเวลาจะขึ้น
อืม
ได้เกลือเลย
ใช่
เดี๋ยวจะตกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวได้ย้ายที่อีก
เดี๋ยวฝนมันตก
โอ้ย
มากินให้ดูหน่อย เป็นไงส้มตำอร่อยไหม
อร่อย สุดท้ายอ่ะ
เหรอ
รสจัด
ใช่ อืม ส้มตำของย่างอร่อย
อุ้ย
อืม ปูเค็ม ลาบเป็ดอร่อยมาก
อืม
กินข้าวครับกินข้าว เรียบร้อยครับผมสำหรับทริปนี้ก็ ปิดคลิปครับผมเตรียมตัวกลับบ้านก็ปิดท้ายด้วยร้านส้มตำทบนครนายกนะครับผมก็ทริปนี้ครับ1 วัน 1 คืน ก็ เรียกว่าอะไรนะ โอเคครับ ก็ถือว่าสนุกดีครับที่พักสวยงามอาหารอร่อยแล้วก็ได้แวะไปไหว้พระมา1วัดนะครับผมจริงๆมีกิจกรรมที่อยากทำเยอะกว่านี้ครับผมตอนแรกว่าจะไปขับรถ ATV ไปล่องแก่งแต่ว่านะฝนตกตลอดเลยแทบจะตลอดเลยครับก็ส่วนใหญ่ก็นะครับอยู่ห้องแล้วก็ แวะกินข้าวก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าติดใจที่พักมากก็น่าจะมาซ้ำอีกนะแต่น่าจะมาพวกช่วงแบบหน้าหนาวหรือไม่ก็แบบ หน้าร้อนอะไรแบบนี้ครับน่าจะได้ทำกิจกรรมเยอะกว่านี้ก็ มานี่ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับผม เดี๋ยวถ้าจะไปไหนรอบหน้าก็เหมือนเดิมครับค่อยว่ากันแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย